ช่องแปดไม้ทำหน่อยช่องแปด
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษวรทัศน์นะครับผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุมนานาไรบีนาอายุ 45 ปีตามหมายจับข้อหาฉ้อโกงและพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนโดยสามารถจับได้ที่บ้านพักย่านพระโขนงหลังมีกลุ่มผู้เสียหายหลายรายแจ้งความให้ดำเนินคดีล่าสุดครับที่กองบังคับการปราบปรามนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้ทำการควบคุมตัวนานาไรบีนาหรือว่านางไรบีนาอินทชัยมาสอบสวนแล้วหลังทำการจับกุมที่บ้านพักย่านพระโขนงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยนานาได้มีการใส่หมวกปิดแมสและใส่แว่นตาพร้อมทั้งใช้ผ้าห่มคลุมตัวเดินก้มหน้าตลอดเวลาขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่ามีอะไรจะพูดหรือไม่หรือได้นำเงินไปทำอะไรนานาไม่ตอบคำถามใดๆได้แต่ก้มหน้าในขณะที่ระหว่างเจ้าหน้าที่คุมตัวนานาลงจากรถก่อนพาเดินเข้าไปยังภายในอาคารเจ้าตัวอยู่ในอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่คุ้มกันแน่นหนาขณะที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำของกลางในคดีเป็นรถยี่ห้อมินิคูเปอร์สีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครและตุ๊กตาศิลปะ1ตัวมาไว้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อตรวจสอบ ด้านทนายสายหยุดครับเพ็งบุญชูทนายความของนานากล่าวว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานานาตามพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและจะมีการคุมตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อลงบันทึกจับกุมและสอบปากคำก่อนจะฝากขังต่อศาลในวันที่ 4 ธันวาคมนี้เบื้องต้นมีการเตรียมหลักทรัพย์ 500,000 บาทเพื่อยื่นประกันตัวในชั้นศาลส่วนนานาจากการพูดคุยยังคงกังวลเรื่องลูกเรื่องประกันตัวเรื่องงานตามประสาคนที่ไม่เคยถูกดำเนินคดีส่วนรายละเอียดว่ามีผู้เสียหายกี่คนเป็นดาราหรือไม่และมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ตนยังไม่แน่ใจต้องรอให้ตำรวจแจ้งข้อหาและรายละเอียดพฤติการก่อนอย่างไรก็ตามจากพฤติการเบื้องต้นเป็นลักษณะของการขอกู้ยืมเงินจากบุคคลหลายบุคคลโดยสัญญาจะให้ดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่สุดท้ายให้ดอกเบี้ยไม่ได้ตามที่ตกลงเอาไว้โดยลักษณะคดีต่างจากคดีดิไอคอนที่เป็นการร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและต่างจากพวกคดีแชร์ลูกโซ่ทนายสายหยุดยังตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาได้พาตัวนานาไปรอมอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อแสดงเจตนาว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและไม่มีพฤติการหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปอส.
กลับบ่ายเบี่ยงไม่รับมอบตัวหรือดำเนินการอะไรทั้งนั้นก่อนที่วันรุ่งขึ้นวันที่2ธันวาคมตำรวจได้ขอออกหมายจับและมีการบุกเข้าไปจับกุมในวันนี้ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเป็นการทำผลงานของตำรวจหรือไม่เพราะการออกหมายจับแสดงว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมหลบหนีแต่นานาไปรอมอบตัวตั้งแต่ก่อนหมายจับจะออกไม่มีพฤติกรรมหลบหนีจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกหมายจับให้เสียเวลาราชการกับการต้องนำกำลังพลกว่า10คนไปบุกจับกุมอย่างไรก็ตามในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการรายงานข่าวนี้ด้วยโดยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับผู้เสียหาย 2-3 คนทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าในวันที่มันเกิดเรื่องเนี่ยยอมรับว่าโกรธจริงๆรู้สึกแย่จริงๆแต่พอมาวันนี้มาเห็นภาพนี้เข่ามันทรุดใจพวกเขาแตกสลายทำอะไรไม่ถูกทำงานไม่ได้แล้วก็ถามผมว่าเขาควรจะทำยังไงดีเพราะว่าเขากำลังจะทำงานสั่นไปหมดเลยเพราะว่าถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าทุกข์แต่เขาก็รักนานาสุดหัวใจขณะเดียวกันพี่หนุ่มยังบอกอีกนะครับว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปเชียงใหม่เนี่ยผมเคยมีโอกาสได้คุยกับนานาว่านานาไลฟ์ขายของแต่ละวันเนี่ยได้เงินมาสมมุติว่าได้ 500,000 นานาโอนให้เจนี่เลยนานาโอนให้เจนสุดาเลยเพราะมันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เพื่อนได้เห็นว่าฉันพยายามแล้วนะผมบอกเขาแต่ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่า